สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือมารยาทในการอ่านค่ะ เราทุกคนนะคะ เวลาอ่านนะคะ ก็ต้องควรมีมารยาทนะคะ ก่อนอื่นนะคะที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ก่อนที่จะอธิบายเกี่ยวกับมารยาทในการอ่านนะคะ ครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ จากเพจครูพี่โอนะคะ มาเป็นตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะอ่าแล้วครูก็จะอธิบายเพิ่มเติมพอเราเรียนเสร็จนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหานี้นะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ แบบทดสอบนะคะ ให้เราทุกคนนะคะได้ลองนะคะ ได้ลองทำดูนะคะอ่าอ่าถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ
มีสระแห่งหนึ่งไม่สู้จะกว้างใหญ่นัก เวลาลมพัดน้ำในสระเป็นระลอกคลื่นน้อยๆทยอยเข้ากระทบฝั่ง ต้นหญ้าที่ขอบสระโอนเอ็นไปมาจนใบเสียดกัน ในสระนี้มีไข่เม็ดเล็กๆสีดำลอยอยู่แพหนึ่ง คือไข่กบ มีลูกกบตัวเล็กๆอยู่ในไข่นั้น มันนอนอยู่เหมือนเด็ก เป็นวุ้นกลมๆใสๆหุ้มตัวลูกกบอยู่ ลูกกบโตวันโตคืนไม่ต้องทำอะไรและไม่ต้องกินอะไรเลย ได้แต่นอนอยู่เท่านั้น แก้ว ทำไมอ่านหนังสือเสียงดังอย่างนั้นล่ะลูก พี่กิ่งเขาทำการบ้านอยู่จะเสียสมาธินะลูก ไม่เป็นไรล่ะค่ะแม่ กิ่งทำการบ้านจะเสร็จแล้ว ไม่ได้หรอกลูก กิ่งอาจจะมองว่าไม่เป็นไร แต่ถ้าหากน้องไปทำแบบนี้กับคนอื่นๆ เขาจะมองว่าน้องไม่มีมารยาทได้นะลูก ถ้าอย่างนั้นแก้วจะต้องทำอย่างไรล่ะคะแม่ แก้วก็จะต้องมีมารยาทในการอ่านยังไงล่ะลูก ถ้าอย่างนั้นแม่ช่วยสอนมารยาทในการอ่านให้แก้วหน่อยได้ไหมคะ นั่นสิคะ กิ่งก็อยากรู้ด้วยเหมือนกัน ได้สิลูก ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ
มารยาท มารยาทคือกริยาวาจา พฤติกรรม ความสุภาพเรียบร้อย การรู้จักกาลเทศะ หรือการวางตัวค่ะ มารยาทในการอ่านนะคะ เป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากในการอ่าน เพราะจะช่วยให้เราเป็นผู้อ่านที่น่าชื่นชม และยังเป็นการแสดงอุปนิสัยที่ดีในการอ่าน ที่เราทุกคนควรประพฤติปฏิบัติด้วยค่ะ ฉะนั้นนะคะ เราทุกคนควรมีมารยาทในการอ่านค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราต้องอยู่ในที่สาธารณะนะคะ เมื่อเราต้องการอ่านหนังสือนะคะ เช่นห้องสมุดนะคะ ที่มีผู้คนอื่นอยู่ด้วยนะคะ มากมาย เราควรที่จะอ่านในใจนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นการรบกวนผู้อื่นที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ การที่เราอ่านออกเสียงนะคะ จะทำให้เรารบกวนสมาธิคนอื่น เช่นกันถ้าผู้อื่นมาอ่านเสียงดังนะคะ ก็จะทำให้เราไม่มีสมาธิในการอ่านเหมือนกันค่ะ ดังนั้นเราจึงควรอ่านในใจนะคะ มากกว่าการอ่านออกเสียงค่ะ ข้อต่อมานะคะ คือการหยิบจับหนังสือค่ะ เวลาที่เราหยิบจับหรือเปิดหนังสือขึ้นมาอ่าน เราควรที่จะทำอย่างเบามือ เพื่อเป็นการรักษาสภาพหนังสือให้คงทน ไม่ฉีกขาด ยกตัวอย่างค่ะ เช่นถ้าหากเราหยิบจับหนังสืออย่างแรง อาจทำให้หนังสือเกิดความชำรุดเสียหาย และเป็นผลต่อการอ่านในครั้งถัดไปค่ะ ค่ะ ข้อต่อมานะคะ คือลักษณะท่าทางในการอ่านหนังสือที่สุภาพค่ะ ในขณะที่เรากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่นะคะ เราควรที่จะนั่งตัวตรงค่ะ ไม่งอหลังนะคะ แล้วก็มือทั้งสองข้างของเรานะคะ ควรที่จะจับหนังสือที่วางอยู่บนโต๊ะค่ะ การที่เรานั่งตัวตรงและมือทั้งสองข้างจับหนังสืออยู่ จะช่วยทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะคะ แต่การที่เรานั่งงอหลัง จะทำให้เราเกิดอาการเมื่อย หรือปวดหลังได้ง่ายค่ะ และทำให้เรานะคะไม่มีสมาธิในการอ่านหนังสือค่ะ ข้อต่อมานะคะ คือเราไม่ควรที่จะนำหนังสือของส่วนรวมมาเป็นของตนเอง หรือการที่เราไปหยิบจับหนังสือของผู้อื่น โดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าหากเรายืมหนังสือมาจากห้องสมุดนะคะ เราก็ควรที่จะนำหนังสือกลับไปคืนตามวันเวลาที่กำหนดนะคะ หรือการที่เราอยากยืมหนังสือจากเพื่อนนะคะ เป็นหนังสือที่มีเจ้าของนะคะ เราก็ควรที่จะยืมก่อนนะคะ ไม่ควรที่จะไปหยิบของคนอื่นมาอ่านนะคะ โดยที่เพื่อนคนนั้นหรือเจ้าของคนนั้นไม่ได้รับอนุญาตให้เราใช้ค่ะ ข้อต่อมานะคะ ในขณะที่เรากำลังอ่านหนังสืออยู่นะคะ เราไม่ควรอย่างมากเลยที่จะทำกิจกรรมอื่นไปด้วยค่ะ เพราะว่าการที่เราทำกิจกรรมอื่นไปด้วยนะคะ จะทำให้เราเสียสมาธิในการอ่านได้ค่ะ หรืออาจจะทำให้หนังสือนะคะ เกิดความเสียหายได้ค่ะ เช่น การที่เรากินข้าวนะคะ กินข้าวไปอ่านหนังสือไปนะคะ อาจจะทำให้หนังสือเลอะเทอะนะคะ เกิดรอยเปื้อนค่ะ และเกิดการชำรุดในที่สุดค่ะ หรือการฟังเพลงค่ะ แน่นอนว่าการฟังเพลงเป็นการทำให้เราเสียสมาธิอย่างมาก ยิ่งเป็นเพลงที่เราร้องได้นะคะ อาจจะทำให้เราคล้อยตามเพลงและเสียสมาธิในการอ่านค่ะ หรือการเดินไปอ่านไปค่ะ การเดินไปอ่านไปนะคะ อาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ โดยที่เราใจจดจ่ออยู่ในหนังสือนะคะ ไม่ได้ดูทาง หรือเวลาที่เราเดินข้ามถนนนะคะ อาจจะไม่ได้มองทาง อาจจะไม่ได้ดูรถนะคะ ก็อาจจะทำให้รถชนเราได้ค่ะ ข้อต่อมานะคะ คือเราไม่ควรที่จะฉีกหนังสือหรือพับหนังสือค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าหากเราต้องการเนื้อหาจากหนังสือที่ไม่ใช่ของเรานะคะ เช่นหนังสือที่เรายืมจากห้องสมุด หรือหนังสือที่เรายืมมาอ่านจากเพื่อนนะคะ แล้วเราต้องการเนื้อหานั้นนะคะ เราควรที่จะนำไปถ่ายสำเนาหรือว่าถ่ายเอกสารค่ะ หรือในกรณีที่เรายังอ่านหนังสือเล่มนั้นไม่จบนะคะ แล้วอยากที่จะกลับมาอ่านต่อนะคะ เราควรที่จะใช้ที่คั่นหนังสือแทนการพับค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้หนังสือเกิดรอยค่ะ ข้อต่อมานะคะ ในขณะที่ผู้อื่นกำลังอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าอ่านข้อความใดๆอยู่ก็ตามค่ะ เราไม่ควรที่จะเข้าไปอ่านแทรกเลยค่ะ หรือนะคะ เราไม่ควรที่จะหยิบจับหนังสือของคนอื่นมาเป็นของตนนะคะ ก่อนที่เจ้าของนะคะ เขาจะอนุญาตให้เราจับหนังสือนั้นหรือว่าใช้หนังสือนั้นได้ค่ะ ข้อต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการวางหนังสืออย่างระมัดระวังนั่นเองค่ะ เมื่อเราอ่านหนังสือเสร็จแล้วนะคะ เราควรที่จะเก็บหนังสือให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ เราไม่ควรที่จะวางหนังสือระเกะระกะค่ะ เพื่อง่ายต่อการหยิบจับมาใช้ในครั้งถัดไปค่ะ และก็ยังเป็นการรักษาสภาพหนังสือให้คงทนนะคะ ไม่ฉีกขาดเพื่อการใช้งานได้นานๆค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหามารยาทในการอ่านค่ะ เราไปเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยนะคะ